พยาวหัง
ง นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
โห ตุ
โหตุ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญญาวันโน
มหาปัญญาวันโน
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
พุทธัสสะปูเชมะ
พุทธัสสะปูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
ปิณฑาปตานิ
ปิณฑาปตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกปัตตานิ
มาตกาปตานิ
จาตุปัจจยาธนานิ
จตุปัจจยาธนานิ
ตันตุลานิ
ตันตุลานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคาลตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ติลอดกาลและนานเทอญ
น สาธุอนุโมทามิ
ติดอยู่ นิมนต์นั่นมาทางผีนั่นเด้อ ติดติดเบิดอยู่ นิมนต์นั่น
บ่
นิมนต์มาทางพี่บัดนี้
บ่ท่านให้พรเด้อหลวงพ่อเด้อขอเวลาจักหน่อย นิมนต์พิจารณาเลยค่ะหน่อยนิมนต์พิจารณาครับ สิขอเวลา ครับครับเอานิมนต์ พิจารณาครับ พิจารณาเลยครับ นิมนต์พิจารณาเลยครับสิขอเวลาครับ อ่า เอ่อ ขออนุญาตนะครับนมัสการท่านหลวงพ่อพระครูขันติศิลาคน ครับครับขอเวลา
อัน
ให้กับพี่กับน้อง